สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็พบกับ Samurai Thailand อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีดาบเข้าใหม่นะครับเนาะมีเป็นเหล็ก T10 นะครับเป็นคาตานะ T10 ฮามอนแท้นะครับเนาะมีมาอยู่ประมาณห้าแบบนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำแบบแบบละหนึ่งคลิปนะครับผมให้ได้ชมนะครับแบบรายละเอียดเต็มๆไปเลยนะครับผมโอเคครับ มาเริ่มจากเล่มแรกนะครับ เล่มแรกจะเป็นทรงทาชินะครับเนาะ ฝักจะทำด้วยไม้ชิงชันนะครับชุด fitting จะเป็นทองเหลืองแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ลายสวยงามนะครับ ขนาดความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ เนาะ ผ้าส่วนผ้าจะทำด้วยหนังนะครับเป็นหนังเนาะเป็นหนังสีดำนะครับ fitting ทองเหลืองนะครับ สวยงามมาก ด้ามจับนะครับด้ามจับจะเป็น อ่าเป็นไม้นะครับหุ้มเป็นไม้แล้วหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับพันด้วยหนังสีดำอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สวยงามนะครับมีสองหมุดไม้ไผ่นะครับ โอเค จะมีหูหิ้วนะครับหูหิ้วทำด้วยหนังเนาะเป็นหนังแท้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับดูใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับใบดาบเป็นเหล็ก T10 นะครับเหล็ก T10 ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ นะครับ T10 ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ ความยาวตลอดเล่มประมาณใบดาบนะครับประมาณเจ็ดสิบสามเซนนะครับเนาะ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สันหนาอยู่ประมาณเจ็ดมิลนะครับเนาะ เปิดคมแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับคมๆเลย ฮาบากินะครับฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับประทับตาโนบุนากะนะครับ อันนี้นะครับสวยงาม ดูอ่าดูซึบะนะครับดูลายซึบะนะครับ ซึบะเป็นทองเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเนาะ สี่พันเก้าร้อย นะครับ พร้อมจะส่งนะครับผม มีมาอยู่สามเล่มนะครับแบบนี้เนาะ มีอยู่แค่สามเล่มนะครับ สวยงามเลยนะครับทรงทาชิ ครับ ชุด fitting กันกระแทกเป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ เข้ากันมากเลยนะครับ ฝักไม้ชิงชันกับหนังสีดำเนาะ เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับสวยงาม สินค้านะครับสินค้าจะมีกล่องบุปผานะครับ กล่องบุปผาแบบนี้นะครับเนาะกล่องบุปผาใส่ดาบนะครับแล้วก็ข้างในจะมีใบรับประกันนะครับ เป็นใบของโนบุนากะนะครับนะครับ จะมี ภาพเป็น ใบดาบนะครับเป็นใบดาบเนาะแล้วก็มีบอก ระบุชนิดของเหล็กนะครับเป็นคาร์บอน T10 นะครับแล้วก็แบรนด์โนบุนากะนะครับปีที่ผลิต สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ประทับตาโนบุนากะนะครับ ในกล่องนะครับจะมีแบบนี้แล้วก็จะมีน้ำมันโซจิให้ด้วยนะครับ โอเคเอาไว้ไปบำรุงรักษาใบดาบได้เลยนะครับเนาะ แบบนี้มีมาอยู่สามเล่มนะครับมีอยู่แค่สามเล่มนะครับเนาะช้าอดนะครับผมราคาถูกมากเลยนะครับหนึ่ง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแบบนี้เนาะพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผม เป็นเหล็ก T10 ฮามอนแท้นะครับหนึ่งร่องเลือดใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับ อ่า วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเล่มต่อไปคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม